คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการประกาศรางวัลชมนาทซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราก็ได้ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของเธอเลยที่เอ่อเขียนออกมา แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากคณะกรรมการนะครับ คุณชนินทร์ชื่นโพกลาง เธอเขียนนิยายจะบอกว่าเล่มแรกก็ไม่ได้เพราะจริงๆเธอบอกกับเราก่อนหน้านี้ว่าเธอเคยมีผลงานออนไลน์อยู่บ้างจำนวนหนึ่งแต่ว่านี่คือผลงานที่เป็นเล่มเล่มแรกของเธอด้วยนะครับ The Lost Fairy หรือในชื่อภาษาไทยว่าหลงเงารักนะครับ วันนี้เราจะไปคุยกับคุณชนินทร์หรือคุณยุ้ยครับว่าเธอมีวิธีการในการสร้างสรรค์เนื้อหาอย่างไรมีกลวิธีอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเล่มนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่เล่มของไทยในปัจจุบันนะฮะต้องบอกว่าในปัจจุบันนะที่ใช้ฉากแบบฉากต่างแดนนะที่เราเรียกว่า exotic นะครับรวมไปถึงการนำประเด็นที่เป็นประเด็นสุขภาพที่จะว่าไปก็ไม่ใหม่มากแต่ว่ามันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่นั่นก็คืออาการที่เรียกว่าอาการบูลิเมียที่บางคนเขาเรียกว่าโรคล้วงคออ้วกเนี่ยนะฮะซึ่งวันหนึ่งเมื่อนักเขียนนำสิ่งเหล่านี้มารวมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเอาประเด็นสุขภาพก็ดีการนำเอาเรื่องของเอ่อความเป็นต่างแดนความเป็น exotic รวมไปถึงการได้บก.ดีๆนะฮะตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการมีบรรณาธิการดีๆเนี่ยจะช่วยทำให้ผลงานเนี่ยโดดเด่นและก็ดีงามมากขึ้นซึ่งเล่มนี้ก็ได้คุณพึงเนตรอธิแพทย์หรือคุณสายที่เคยมาออกรายการกับเราเป็นบรรณาธิการให้ด้วยนะครับประเด็นทั้งหมดนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับคุณยุ้ยชนินทร์เกี่ยวกับที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ตอนนี้อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับคุณยุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักอ่านทุกท่านค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ยินดีค่ะ
ครับคราวนี้เริ่มต้นเลยหลงเงารักหรือ The Lost Fairy เนี่ยที่มาที่ไปของเล่มนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ อ่า เรื่องนี้นะคะ มีแนวความคิดที่ ที่เคย เคยคิดเอาไว้ว่าอยากจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนึงนะคะ
ครับ
อาจจะมีความหมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากเกินไปสักหน่อย แต่ก็อยากทำให้ ให้น่าสนใจ อยากจะสะท้อนให้เห็นปัญหาถึงสังคม อ่า แล้วก็พวก อ่า ตัวละครต่างๆนะคะ
ครับ
เราอยากจะสร้างขึ้นมาให้สร้างความบันเทิงให้กับผู้อ่านด้วย
อืม
ไม่ใช่เป็น เป็นการอ่านเพื่อ จะเอาแง่คิดหรืออะไรอย่างเดียวแต่บันเทิงด้วยค่ะอันนี้คือสิ่งที่ยุ้ยต้องการให้ผู้อ่านได้อ่านค่ะ
ครับ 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 เออ แล้วนึกยังไงที่หยิบเอาเรื่องบูลิเมียหรือว่าโรคล้วงคออ้วกมาเป็นประเด็นหนึ่งที่ ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับ
ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ยุ้ยเห็นนะคะ คือตอนนี้สังคมของเรานะคะ อาศัยอยู่ในส่วนหนึ่งคือสื่อโซเชียล
ครับ
โลกโซเชียลที่มีความไว ทำให้เราพิมพ์ หรือเราพูดอะไรโดยที่เราไม่ได้คิด บางครั้งมันคือการบูลลี่
ครับ
บางครั้งคือการติติ่ง
อืม
ค่ะ วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกของคนอื่น การพูดถึง จนกลายเป็นคำทักทายติดปากแล้ว อ้วนจังเลย ไปไหนมา
เออ
ทำไมอ้วน อะไรแบบนี้ค่ะ
อา
บางครั้งพูดติดตลกนะคะ
ๆ
แต่คนฟังบ่อยๆเข้าเนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกตลกด้วย บางคนจนกลายเป็นปมด้อย กลายเป็นแผลในใจ
อ๋อ
บางคนไม่มั่นใจในตนเอง
ครับ
มองดูตัวเองในกระจกนะคะ เห็นความผิดปกติ
ครับ
ทั้งๆที่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมท้องเราป่องหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วโรคบูลิเมียเนี่ยเป็นอาการของการที่เราไม่สามารถการหักห้ามใจได้ในการกิน
อืม อ๋อ
ลองลองนึกถึงเรื่องปกติสามัญประจำวันนะคะ
ครับ ครับ
เราเรายิ่งเรารู้สึกว่าเราอดอาหาร เราก็ยิ่งอยากกินมากยิ่งขึ้น
อาจริง
อยากจะกินอันโน้นกินอันนี้ค่ะ
จริงครับ
ค่ะ พอเหมือนกับเรามีมีความคิดว่าเราจะอด มันก็กลับอยากมากยิ่งขึ้น แล้วคนพวกเนี้ยคืออย่างยุ้ยเนี่ยเคยเป็นมาก่อน ก็เลยจะเข้าใจว่า
ครับ
เมื่อเราบังคับตัวเองให้อด เราก็จะอยากกินมากยิ่งขึ้น พอเราอยากกินปุ๊บ มันจะเกิดเป็นความรู้สึกผิดบาปในใจผิดมาก บางครั้ง
อ๋อ
เราบอกใครไปอาจจะไม่มีใครเข้าใจว่าความรู้สึกนั้นเป็นยังไงแบบ เรากินมากเกินไปหรือเปล่า ทำไมเราถึงคิดมากแบบนี้ เรา
อ๋อ
มันจะกลายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ว่าหลังจากนั้น โดยที่ไม่รู้ตัว เราก็แบบว่าเราไปอ้วกออกหรือ
ครับ เออเออ
อะไรแบบนั้นค่ะจริงๆแล้วในระยะยาวส่งผลต่อสุขภาพและโรคและเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งนะคะ
เออ ใช่ ๆ
ก็เลยอยากจะเอาประเด็นเนี้ยค่ะ มาพูดถึงแล้วก็สอดแทรกเป็นเกี่ยวกับความบันเทิง
เออ ครับ
ลงไปยุ้ยก็คิดว่าเราจะออกแบบตัวละครแบบไหนที่จะเล่าเรื่องราวแบบนี้ได้ดีที่สุดและดึงสามารถดึงดูดใจผู้อ่านได้
ครับ
แล้วก็ให้แง่คิดได้ก็คือยุ้ยก็เลยเอาเรื่องของขาลงของนางแบบท่านนี้มาเป็น
ครับ อา
แนวความคิดหลักค่ะ
คุณผู้ฟังครับ ไม่ใช่นางแบบธรรมดานะ แต่เป็นนางแบบขาลงด้วยนะฮะ เออ เนี่ยเป็นเป็นประเด็นเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคำว่าขาลงเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยนะ ระยะหลังมาเนี่ยนะครับ ของบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับกราฟเนาะ
ค่ะ
พอมันขึ้นไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็
ค่ะ
มันก็ต้องคล้อยลงมานะ ไม่มีอะไรอยู่ยืน อยู่ยั้งยืนยงใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งคำว่านางแบบขาลงเนี่ยเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะเป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ ก็ ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ คราวนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งครับ คือการที่จะเล่า แต่เรื่องบูลิเมียทั้งเล่มเนี่ยก็คงคงไม่ใช่เรื่องเอ่อที่จะทำให้ผู้อ่านมีความอดทนอ่านตั้งแต่ต้นจนจบได้ ยุ้ยเติมประเด็นเรื่องของความเป็น exotic ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยอย่างที่เราพูดกันก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยเราพบว่างานวรรณกรรมไทยส่วนหนึ่งที่อาจจะมีความเป็นแฟนตาซี มีความเป็น exotic คือมีความเป็นต่างแดนอะไรทำนองเนี้ยแต่ตรงนี้ยุ้ยนำเอาความเป็น exotic มาสอดประสานมาใช้ในการดำเนินเรื่องยังไงครับ
ค่ะ ที่ที่ต้องการใช้ฉากของต่างประเทศนะคะอยากให้มีความสากลแล้วแล้วแนวแนวเรื่องบางอย่างยุ้ยคิดว่าใช้ฉากต่างประเทศเหมาะสมกว่า
ครับ ครับ
อย่างเช่นค่ะฉากเราดำเนินเรื่องอยู่ในนิวยอร์กนะคะมันเป็นความชอบส่วนตัวค่ะเป็นความชอบรู้สึกอยากให้ผู้อ่านได้รู้สึกถึงความเปลี่ยวเหงาของคนคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองใหญ่ความวุ่นวายของภายนอกในเมือง
ครับ อา ครับ
กับความวุ่นวายภายในจิตใจซึ่งก็เกิดขึ้นพอๆกันเหมือนเราหลงนะคะ
ครับ
หลงหลงอยู่ในความวุ่นวายของสังคมค่ะ
อืมอืมมันก็เลยเป็นที่มาส่วนหนึ่งของชื่อด้วยนะหลงเงารัก
ใช่ค่ะ
อาแล้วแล้วไอ้เงาเงารักในที่นี้เนี่ยบอกได้ไหมหรือว่าต้องไปอ่านเองว่ามันคือเงาของใครอะไรยังไง <chuckles>
ค่ะก็เป็นนอกจากเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพการกินสุขภาพจิตแล้วเราก็ยังจะสอดแทรกเรื่องราวของความรักเอาไว้ด้วยให้ให้ผู้อ่านได้เพลิดเพลินแล้วก็เหมือนให้ข้อแง่คิดกับผู้อ่านด้วยค่ะในการดำเนินชีวิตของปัจจุบันสมัยใหม่ค่ะ
ครับ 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 อา
เป็นเกี่ยวกับการทดสอบความรักไขว่คว้าโหยหาสิ่งภายนอกที่มาเติมเต็มจิตใจ
อืม
เพราะบางครั้งเราอยู่ในอาชีพต่างๆหน้าที่การงานทำให้เราเครียดสุขภาพจิตใจอ่อนไหวกันมากนะคะเดี๋ยวนี้บางคนก็เข้มแข็งแต่ส่วนใหญ่เราก็เชื่อว่าคนที่อ่อนไหวเนี่ยมีไม่น้อยเลยซึ่งเราจะเห็นได้จากคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
ใช่ ใช่ ครับ
หรือว่าเก็บตัวเองค่ะแล้วก็เลยสอดแทรกเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความรักที่ไม่ใช่เป็นความรักแบบธรรมดาอาจจะดูตั้งให้ให้สังคมตั้งคำถามกับว่ากับนางเอกว่าตั้งคำถามทางด้านศีลธรรมนะคะ
ครับ ครับผม
เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของนางเอกเพราะว่าเธอไม่ได้มีคนรักแค่คนเดียว
น่ะเออเออเป็นประเด็นเนี่ยเนี่ยส่วนหนึ่งเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังครับผมเชื่อว่าการที่นักเขียนนะเลือกที่จะใช้ฉากก็ดีการดำเนินเรื่องแบบไหนแบบไหนอย่างที่เธอได้เล่าให้เราฟังมาเป็นสิ่งที่แน่นอนส่วนหนึ่งสังคมไทยเรารู้แต่เราก็ทำเป็นไม่รู้นะ
ใช่ค่ะใช่
<chuckles> ใช่ใช่แล้วก็ในแง่หนึ่งการที่เธอเอาฉากแบบเนี้ยเอาพฤติกรรมแบบเนี้ยไปไว้ที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็ทำให้ดูซอฟต์ลงเนาะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็เป็นกลวิธีอย่างหนึ่งทีเดียวนะของ
ได้ค่ะ
นักเขียนที่จะทำให้เรื่องดำเนินไปได้โดยไม่รู้สึกขัดต่อศีลธรรม มากมายนะแต่ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะครับนะตรงนี้เนี่ยผมอยากจะถามคุณยุ้ยนิดหนึ่งครับว่าเรา เอ่อ เตรียมตัวในการเขียนนานไหม
ค่ะก็อ่าโดยแนวความคิดเนี่ยยุ้ยจะจะพิมพ์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมีการหาข้อมูลด้านต่างๆ เพื่อเอาเอาเสริมเข้าไปเพื่อให้ให้เนื้อเรื่องดูดูมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เตรียมการเขียนยุ้ยใช้เวลาในการเขียนตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ของอีกปีหนึ่งนะคะเพื่อเพื่อที่จะทันส่งก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับผม
และในการเขียนต้องมีการการขัดเกลาเกี่ยวกับรูปประโยคเพื่อให้อ่านได้ราบรื่นมากที่สุดนะคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเราก็ค้นข้อมูลเอาไว้เป็นระยะระยะเนี่ยใช่ไหมนะครับ
ใช่ค่ะ มีการจดจดไอเดียเอาไว้ค่ะ
อ๋อ
ว่าว่าเราต้องการว่าเราต้องการให้เนื้อหาเป็นแบบไหน
อือฮึ
แล้วก็หาข้อมูลมาประกอบค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปถึงเวลาเราก็จะนำมาผนวกกับการใช้รูปแบบการใช้การจัดจัดข้อมูลของเราค่ะ
ครับ ทราบมาว่าคุณยุ้ยเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเขียนงานแนวแฟนตาซีมาด้วย นี่คืองานแบบแนวรักๆหรืออาจจะเรียกว่าเป็น chick lit ชิ้นแรกของยุ้ยได้ไหมครับ
อ่าได้ค่ะอ่าปกติที่ยุ้ยเขียนเป็นแนวแฟนตาซีก็จะเป็นโรแมนต์แฟนตาซีแต่อ่าค่ะซึ่งจะมีความชวนฝันในด้านอื่นๆไปไปด้วย
ครับครับ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นเราอยากเขียนเรื่องราวของชีวิตจริงของคนจริงๆไม่เราไม่จำเป็นต้องเป็นนางแบบหรือล้วงคออ้วก
ครับ ครับ อ่า ครับ
เราก็จะยุ้ยเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะสามารถที่จะรู้สึกถึงสิ่งที่นางเอกในเรื่องอะรู้สึกได้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงในสังคมมันไม่ได้ไกลตัวเกินไปเลยค่ะ
ครับ ครับผม เออ เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คุณผู้ฟังครับ คราวนี้ผมอยากจะถามคุณยุ้ยนิดหนึ่งครับว่า เอ่อ ในส่วนที่ เอ่อ เมื่อกี้เราพูดถึงการเตรียมตัวเนาะ การเตรียมตัวการค้นข้อมูล
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งเลยที่ถือว่ามีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าส่วนอื่นๆ นั่นก็คือการทำงานร่วมกับบรรณาธิการ ทราบมาว่าเล่มนี้เนี่ยได้คุณทรายพึงเนตรอธิแพทย์
ค่ะ
ซึ่งเคยมาออกรายการ podcast ของเราเนี่ยเป็นบรรณาธิการให้ อยากจะสอบถามนิดนึงครับว่าการทำงานร่วมกับบก.เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ คุณทรายเป็นนักเขียนมืออาชีพนะคะ นักเขียนรางวัลด้วย รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับคุณทราย แล้วก็ดีใจมาก
ครับ
ค่ะ คุณทราย คุณทรายเป็นนักเขียนที่มีมีแนวมีแนวการเขียนที่ยุ้ยรู้สึกว่านี่แหละเป็นแนวที่เราชื่นชอบรู้สึก
อืม
ก็เลยอ่าการการร่วมงานด้วยกันนะคะ คุณทรายจะแนะนำในการใช้ใช้คำและรูปประโยค
ครับ เห็นว่าทรายช่วยขัดเกลาภาษาให้มันให้มันซอฟต์ลงด้วยใช่ไหมให้มีความเป็นไทยอยู่หน่อยบางทีประโยคมันทื่อไปแบบฝรั่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่ยุ้ยอย่างที่ยุ้ยแจ้งคือ
ครับ
ยุ้ยเขียนเป็นท้องเรื่องในต่างประเทศ อยากจะเขียนให้เป็นสำนวนแปลเพื่อที่จะให้ดูดูทันสมัยนะคะและบางครั้งในการคิดคิดสำนวนของเรานะอาจจะทำให้ประโยคดูทื่อ
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็
อ๋อ
อ่านแล้วดูงงๆ
ครับ
ซึ่งคุณทรายก็จะมาช่วยขัดเกลาภาษาตรงนี้ให้ดูเป็นไทยขึ้นให้ดูเหมือนให้ดูเนียนทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้อ่านให้เราอ่านลื่นไปหมดไม่มีข้อสงสัยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อ่าฮะ เออ น่าสนใจนะครับ เพราะว่าคุณผู้ฟังครับ การทำงานกับบรรณาธิการเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ หนังสือแต่ละเล่มบทความแต่ละชิ้นเนี่ยจะออกมาสู่สายตาของผู้อ่านเนี่ยต้องผ่านบก.แล้วก็ถ้าได้บก.ที่เก่ง บก.ที่มีความสามารถสูงเนี่ยก็จะส่งผลให้งานชิ้นนั้นเนี่ยน่าอ่านหรือว่ามีคุณค่าควรแก่การอ่านมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ปัจจุบันเปลี่ยนไปครับ ก็ตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าบางทีแล้วเนี่ยนักเขียนรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีบก.นะ ตรงนี้ผมอยากจะขอความเห็นจากยุ้ยนิดนึงครับว่าการที่มีหรือไม่มีบก.เนี่ยมันต่างกันมากไหมครับ
อ่างานเขียนนะคะเป็นเป็นเป็นเรื่องส่วนบุคคลก็จริงแต่ว่าการที่เราเขียนเราก็ต้องการนำเสนอสื่อออกไปถึงถึงโลกภายนอกนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเราอยากจะเป็นบก.เองเขียนเองทำเองทั้งหมดทุกอย่างบางครั้งเราอาจจะมองไม่เห็นแง่แง่มุมในฐานะของนักอ่านไปการที่การที่เรามีบก.บก.จะเป็นเหมือนกับคนอ่านคนแรกคนแรกก็จะเป็นเหมือนกับนักอ่านคนหนึ่งซึ่งซึ่งการทำงานร่วมกับอ่าคุณทรายคุณทรายจะสนุกมากแล้วก็
ครับ
อ่าในในอย่างที่ต้องการแนะนำก็คืออยากให้นักเขียน อ่ายอมรับเปิดใจ
ใช่
การที่บก.เขาจะอธิบายเขาจะต้องถามตรงๆอธิบายตรงๆแล้วก็
ครับ
จะเรียกว่ายังไงดีเหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์โดยตรงแล้วก็อธิบายให้เราเห็นถึงจุดที่เราบกพร่องแล้วก็จะให้เราแก้ไขค่ะคือต้องเปิดใจนิดนึงบางครั้งเข้าใจอยู่ว่าทุกคนมีอีโก้ว่าฉันเขียนดีแล้วทุกอย่าง
อา ครับ ครับ
perfect แล้วแต่บางครั้งในในมุมมองของนักอ่านนะคะ
ใช่ๆ ครับ
เขาอาจจะคิดอย่างอื่นก็ได้เพราะว่าเราเขียนให้คนหลายๆคนอ่านนอกจากตัวเราเองแล้วยังมีคนอื่นที่ มีโอกาสผ่านสายตาด้วยดังนั้นการทำงานงานเขียนแบบที่มีบก.ยุ้ยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ครับ
เพราะว่างานของเราจะได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่างน้อยถูกการถูกกลั่นกรองโดยโดยโดยผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้ผู้ที่เป็นมืออาชีพกว่าหรือคนที่เคยผ่านงานงานเขียนในด้านต่างๆมาก่อนนะคะ
ใช่ ครับ อันนี้ถือว่าสำคัญเลยนะครับ เพราะในบางสาขาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ในบางสาขาเนี่ย second opinion นะ ความเห็นที่สอง ความเห็นที่สามเนี่ย ก็ถือว่ามีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าความเห็นแรกนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานเขียนเนี่ย
ใช่ค่ะ
บางทีก็อย่างที่ยุ้ยพูดไปเลยนะว่า บางทีเนี่ยเราอาจจะหลงหรือมองข้ามไป เออ คำนี้ดีแล้ว แต่ว่าพอไปอยู่ในสายตาของคนที่มีประสบการณ์มากกว่า หรือว่าผมชอบคำนี้ที่ยุ้ยบอกว่าบก.เนี่ยเป็นตัวแทนของนักอ่านนะ
ค่ะ
นักอ่านเพราะว่าเราไม่รู้เนี่ยว่างานของเราจะไปอยู่ใน มือของใครบ้างถูกไหมครับ เขาก็เป็นตัวแทนของนักอ่านที่จะสะท้อนตรงนี้มา
ใช่ค่ะ
คำคำนี้เราคิดว่าดีแล้ว แต่พอไปอยู่ในอีกมุมมองหนึ่งอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหน่อย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ตรงเนี้ยก็เลยอยากจะขอให้ยุ้ยช่วยให้คำแนะนำกับคนที่อยากจะก้าวเข้าสู่วงการเขียนหรือว่าอ่ะเรียกง่ายๆก็กันน้องๆที่เขียนงานออนไลน์อยู่ตอนนี้แต่ถ้าวันหนึ่งอยากจะก้าวสู่การเป็นหนังสือเล่มเอาพูดง่ายๆว่าเป็นนักเขียนอาชีพที่ผลิตงานออกมาเป็นหนังสือเล่มเนี่ยหรือจะยังเขียนงานออนไลน์อยู่ก็ตามเนี่ยผมอยากให้ยุ้ยช่วยฝากข้อคิดแรงบันดาลใจกับคนเหล่านั้นนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะค่ะในในในความเห็นของยุ้ยนะคะยุ้ยคิดว่าอยากให้อยากให้ผู้ที่เริ่มต้นเขียนหรือมีความคิดที่อยากจะเขียนลงมือลงมือเขียนได้เลย
ครับ ครับ
ค่ะจริงๆแล้ว การใช้สำนวนภาษาไม่มีใครจะสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่ต้นอยู่ที่การเขียนยิ่งเขียนเยอะเราก็จะยิ่งเราก็จะยิ่งพัฒนาภาษาของเราไปมากยิ่งขึ้น
ครับ
ในในในส่วนหนึ่งบางครั้งเราอาจจะหยุดก็ได้ค่ะอ่านงานของคนอื่นลองดูว่าแนวแบบไหนที่เราชอบ
อืม
แล้วแนวแบบไหนที่เราสนใจเหมือนหาประสบการณ์ในด้านต่างๆเราจะได้ออกแบบตัวละครความรู้สึก ได้ให้ให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะและการและการเขียนงานก็อยากให้ให้มีความละเอียดละออไปพร้อมๆกันอย่างเช่นมีการตรวจทานคำผิดมันถือเป็นการใส่ใจในขั้นต้นนะคะ
ครับ
อ่านค่ะอ่านงานของตัวเองอีกครั้งก่อนที่ก่อนที่เราจะโพสต์ลงหรือว่านำไปเผยแพร่
ครับ
ก็จะทำให้งานของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นการใช้สำนวนภาษาอันนี้ยุ้ยยุ้ยถือว่าเป็นการที่เรียนรู้ได้แล้วค่อยๆเขียนไปจะดีขึ้นเรื่อยๆลองเขียนเรื่องแรกๆก่อนเสร็จแล้วพอเรามาอ่านอีกเรื่องนึงเราจะรู้สึกได้เลยว่าเราคล่องมากยิ่งขึ้นในการใช้สำนวนภาษาค่ะ
ครับ ใช่ใช่เออถือเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับเรายังรอที่จะอ่าน หลงเงารักหรือ The Lost Fairy ของคุณชนินทร์หรือคุณยุ้ยชื่นโพกลางอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ
คิดว่าเร็วๆนี้เราคงจะได้ อ่านผลงานของเธอนะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยยุ้ยมีงานที่จะแนะนำงานตัวเองที่จะแนะนำ
งานชิ้นอื่นใช่ไหมคะ
ใช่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 
อ๋อค่ะยุ้ยยุ้ยเขียนเอาไว้ถ้าก็เป็นเรื่องล่าสุดชื่อเรื่องคือ Night Society หรือชมรมลับอัศวินอันนี้จะเป็นแนวแฟนตาซีย้อนยุคเลยค่ะสำหรับ
นะ ถูกใจผมเลยทีเดียวผมอยากอ่าน
ค่ะนะอ่านเป็นเป็นนิยายทำนองแฟนตาซีย้อนยุค
ครับครับ
ก็จะเป็นใสๆวัยรุ่นจะมีทั้งความรักของชายหญิงและความรักของชายชายซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมค่ะยุ้ยก็พยายามที่จะ
อ่ะ อ่า ใช่ใช่ ใช่
สื่อความหมายออกมาว่าความรักคือสวยงามเสมอไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามค่ะ
ครับ อ่าอ่าไอ้ต้องต้องตามอ่านนะแล้วก็มันก็ส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าแนวเนี้ยเป็นแนวตลาดนะ
ค่ะ ค่ะ
นักเขียนบางคนก็อาจจะ ก้าวพ้นจุดนี้ไปแล้วแต่ก็สำหรับนักเขียนอีกหลายๆคนที่อยากให้มีผู้อ่านมากๆเนี่ยก็ยังคงต้องรักษา เอ่อแนวทางเช่นนี้เอาไว้ก็ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะเนาะเออแต่
ค่ะ
อ่ะแต่ย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับยุ้ยครับเมื่อกี้เนี่ยที่ยุ้ยบอกว่ายุ้ยต้อง
ค่ะ
research ต้องค้นข้อมูลต้องอะไรต่ออะไรผมอยากจะถามยุ้ยนิดหนึ่งว่าในแง่ของการค้นข้อมูลเรามี limit ถึงความพอดีไหมเพราะว่าผมได้ยินมาว่านักเขียนบางคนเนี่ยค้นข้อมูลมากจนจนเขียนไม่ได้อะคือมันยังรู้สึกว่าไม่พอมันยังรู้สึกว่ามันน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยจนท้ายที่สุดเมื่อถึงเวลาจะเขียนจริงๆเขียนไม่ได้เพราะว่าข้อมูลมันล้นยุ้ยพอจะแนะนำตรงนี้ได้ไหมฮะ
ค่ะ อืม ของยุ้ยเนี่ยจะเอาแต่ความพอดีดีกว่านะคะ
อ่า
คือคิดว่าเป็นการ research เพื่อที่เอามา support เสริม เสริมบางบทบางตอนให้รู้สึกมีน้ำหนักและมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ไม่จำเป็นต้องเอาไปใส่เพราะว่าไม่ต้องเอาไปใส่ทั้งหมด
ครับ ครับ
บางครั้งเราต้องดูแนวที่เราเขียนด้วย ถ้าเราเขียนเป็นแนวประวัติศาสตร์หรือ หรือสิ่งที่ต้องการการ support หนาแน่นมากยิ่งขึ้น อันนั้นคือเราต้อง research ลึกเข้าไป
ใช่
แต่แต่ในในบางบางฉากบางตอนเป็นเพียงแค่แค่การเสริมบรรยากาศให้รู้สึกเชื่อให้ผู้อ่านเชื่อและและดูเหมือนกับมีข้อมูลความจริงอยู่ในนั้นค่ะ
อ่าอ่า
เพราะบางเพราะบางอย่างเพราะบางอย่างต้องหาข้อมูลจริงๆค่ะ
ครับ
คิดคิดเอาเองไม่ได้บางครั้ง อย่างเช่นเรื่องของโลกนางแบบอย่างเงี้ยยุ้ยไม่ได้อยู่ในในวงการนั้นยุ้ยก็ต้องหาหาข้อมูลในด้านนี้
ครับ
แล้วก็เอามาปรับใช้คือเราไม่ได้ลอกเข้ามาทั้งหมดก็คือปรับปรับใช้เข้าไปในในอีกส่วนหนึ่งของการเขียนก็คือยังเป็นนิยายอยู่
ใช่ ครับ อ่า
เพื่อความบันเทิงไม่เครียดมากเกินไป
ใช่ มันไม่ใช่ตำราแพทย์นะเนาะเออใช่ใช่เออนะน่าสนใจมากนะครับเพราะผมเชื่อว่านักเขียนหลายคนเจออุปสรรคแบบนี้เป็นจะเรียกว่าอุปสรรคก็ไม่ได้มันเป็นความอ่ารู้สึก
ใช่ค่ะ เพราะบางที ใช่ค่ะ
perfect ในใจว่าฉันต้องมีข้อมูลให้มากที่สุดแต่ก็คนเหล่านั้นอาจจะลืมไปว่าเราผมชอบนะคำที่ยุ้ยพูดว่าเรายังมีความเป็นนิยายนะไม่ใช่ตำรับตำราอะไรต่ออะไรนะอ่ะคราวนี้สุดท้ายจริงๆมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมถึงเพื่อนนักอ่านถึงผู้อ่านรวมถึงคนที่อยากจะก้าวสู่วงการเขียนอีกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่ผู้ที่เริ่มต้นเขียนและต้องการเข้าสู่วงการวรรณกรรมยุ้ยว่าไม่ยากเลยนะคะ ขั้นแรกให้ให้เราลองเขียนในแนวที่เราถนัดก่อนโดยที่ไม่จำเป็นต้องคิดถึงยอดไลค์ยอดแชร์หรือว่ายอดคนที่เข้ามาอ่านนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวเขียนในงานในแนวที่เราชอบก่อนเราจะมีความสุขกับมันค่ะ
ครับ
แนวตลาดหรือแนวอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ในในอนาคตภายหลังยุ้ยเชื่อว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างนักเขียนบางคนสามารถเขียนได้หลายแนวมาก
ครับ
ก็ ก็นั่นนั่นคือนั่นคือความชำนาญคือการที่เขาเขียนในสิ่งที่เขาชอบมาก่อนอยู่แล้ว
ครับ
ยุ้ยก็เลยอยากจะให้นักเขียนทุกคนไม่ว่าจะหญิงหรือชายนะคะลงมือเขียนเลยโพสต์เลยค่ะถ้าเกิดว่ามีคนแนะนำติชมยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ
ครับ
อ่าแนะนำให้เขาเขียนคอมเมนต์ให้เราอ่าแนะนำติติงค่ะเราเอาคอมเมนต์คอมเมนต์พวกนั้นนะคะไปใช้ได้ในอนาคตค่ะ
อ่า ครับผม ครับผม
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็สำหรับ เอ่อ Lost Fairy หรือว่าหลงเงารักเนี่ย อยากจะฝากอะไรถึงผู้อ่านไหมครับ
อยากจะฝากนิยายเรื่อง The Lost Fairy หลงเงารักเอาไว้นะคะอาจจะเป็นนิยายไทยเรื่องใหม่ที่สำนวนภาษาอาจจะไม่เหมือนปกติอาจจะไม่เหมือนอย่างที่ผู้อ่านเคยอ่านมาอยากให้ลองอ่านดูเพราะว่ายุ้ยเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้หญิงร่วมสมัยและว่าและสะท้อนสังคมในสมัยนี้
ก็ ก็เป็น เป็นเรื่องที่เรารอที่จะอ่านนะครับ คุณผู้ฟังครับเพราะว่างาน
ค่ะ
เอ่อ วรรณกรรมที่มีการประกวดเนี่ย โดยเฉพาะ เอ่อ รางวัลชมนาทเนี่ย เป็นรางวัลของนักเขียนหญิงโดยเฉพาะ ดังนั้นเนี่ย ผลงานที่ออกมาในแต่ละปีจึงเรียกว่ามีความเข้มข้น นักเขียน เอ่อ แต่ละคนเนี่ยก็จะ เอ่อ ส่งผลงานที่เรียกว่าดีที่สุดของ ของเธอในรอบปีนั้นมาประกวดกันนะครับ เหมือนอย่างที่ คุณยุ้ยได้บอกกับเราไปนะครับ ว่า ว่า The Lost Fairy หรือหลงเงารักเนี่ย มีประเด็นมีปมอะไรซ่อนอยู่ในนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้เราจะได้ให้การต้อนรับผลงานเล่มนี้รวมถึงเล่มอื่นๆของเธอด้วย
ค่ะ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับรางวัลชมนาทปีล่าสุด
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็โอกาสต่อไปเราก็คงจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกันในประเด็นต่างๆอีกนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์ บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า หรือที่อีเมล writer at soul center at gmail dot com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ